สวยงามมาก สวัสดีค่ะ วันนี้การดาก็อยู่ที่ คาเฟ่ Muguet นะคะ อยู่ที่อ่างบางพระนะคะ จะอยู่ไม่ไกลจากอ่างบางพระนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมข้างในนะคะอ่าคาเฟ่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าสวยงามมากค่ะท่านผู้ชมก็คือเข้ามาวิวดีก็คือ อ่า เขาบอกว่าภายในอะค่ะ คือเหมาะมากสำหรับสายคาเฟ่แล้วก็สายถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Kanda จะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะของเขานะคะอ่าตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้ามาจากอ่างบางพระตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ เป็นลานจอดรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ ทางเข้านะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโรงแรมด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราจะพาไปชมบอกเลยว่าเมื่อกี้เราก็ เห็นมาแล้วแหละ เราก็ search เข้ามานะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ตัวนี้อยู่ที่อ่างบางพระ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ สุดยอดขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ พอเราเข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็จะ แบบ คือเขาเหมือนเป็นอ่าเป็นละอองน้ำนะคะ นี่ นี่ท่านผู้ชม สวยมาก นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสั่งน้ำกันด้วยนะคะ สั่งอาหารกินกันด้วย แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะให้ชมบริเวณทางเข้าก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ สวยมาก เหมาะสำหรับสายถ่ายรูปสายคาเฟ่มากท่านผู้ชม เนี่ยมันก็จะมีสวนสาธารณะร่มรื่นมากนะคะ พอเข้ามาแล้วเย็น จุดที่นั่งก็คือระหว่างเตียงก็จะมี ข้างในคาเฟ่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเข้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นี่ก็จะเป็น นิทรรศการเดินทาง บรรยากาศทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็น เป็นห้องคาเฟ่ ทางด้านบน